สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการแบ่งปันข่าวสารของชิบะอินุนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็ยังคงเป็นข่าว Shibarium ค่ะ และก็การวิเคราะห์ราคาการกล่าวนะคะ ก็จะเป็นข่าวในเชิงกาวมากกว่านะคะ เพราะมีการวิเคราะห์ในส่วนของราคาชิบะจะไปแตะ1ดอลลาร์นะคะ จากการเผานะคะ เมื่อมีการเปิดตัว Shibarium จะเผาได้ต่อเดือนค่ะ 5 จุดนะคะ 5 จุดล้านล้านชิบะ <laughs> จะเป็นไปได้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปดูบทวิเคราะห์กันค่ะนะคะ ก็มีเขียนนะข่าวเกี่ยวกับนะในเรื่องของการ burn การเผาชิบะนั่นเองในอนาคตค่ะ ก่อนที่จะไปติดตามข่าวสารของชิบะ คลิปนี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนนะคะดิฉันจะมีคำเตือน2ครั้งค่ะ ก็คือเป็นคำเตือนก่อนเปิดและหลังเปิดค่ะ เราไปดูข่าวแรกกันก่อนเลยค่ะ สภาพตลาดนะคะตอนนี้นะคะตลาดก็เริ่มจะมีแดงบ้างประปราย เขียวบ้างประปรายนะคะชิบะบวกอยู่ที่ 5.8% ค่ะนะคะชิบะราคาล่าสุดค่ะจากนะคะเมื่อวานนี้นะคะตั้งแต่ตอนเช้าอเมริกาค่ะนะคะก็ราคาอยู่ที่ 700 กว่า ตอนนี้ดันค่อยๆดันขึ้นมาที่ 800 กว่าแล้วนะคะ ก็ดีดขึ้นไปนะคะราคาล่าสุดอยู่ที่ 825 ค่ะ 825 แรงร่วงลงมาแล้วค่ะ ตอนนี้แรงมาอยู่ที่อันดับที่ 14 แล้วนะคะจากที่ขึ้นไปถึง 20 เลย ตอนนี้เนี่ยร่วงนะคะก็เรียกว่าดาวลงมาเหลืออยู่ที่ 14 แล้วนะคะนะมูลค่าตลาดอยู่ที่ 4.86 billion ค่ะ ปริมาณการซื้อขายอยู่ที่ 224.58 ล้านนะคะ นี่ก็คือราคาล่าสุดของชิบะอินุค่ะนะคะเราไปดูข่าวแรกกันก่อนเลยค่ะนะคะก็มีชุมชนพูดถึงราคาชิบะนะคะก็พูดถึงนะคะชิบะกรณีการใช้งานจริงที่จะเปิดตัวในการประชุมระดับสูง การลงทุน 800 ล้านจะซื้อชิบะได้ถึง 100 ล้านตัวในวันนี้เมื่อชิบะถึง 1 เซนก็สามารถเรียกคืน 1 ล้านเหรียญ 100 ล้านชิบะ 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ว้าว ก็เป็นเชิงกาวค่ะเป็นแค่นะคะเป็นการนำมาคำนวณดูเท่านั้น ซึ่งมันจะเกิดหรือไม่ไม่มีใครรู้ค่ะ ต้องรอค่ะ อุปทานมันเยอะ ต้องมีการเผาค่ะ เรามาดูข่าวนี้กันค่ะ Shibarium สามารถช่วยชิบะเผา 5 ล้านล้านโทเค็นนะคะ 5 ล้านล้านโทเค็นจะเป็นไปได้หรือไม่นะ5 ล้านล้านโทเค็นนะคะ เรามาดูนะคะ สมาชิกชุมชนชิบะนำเสนอประมาณการโทเค็นชิบะจำนวน 5 ล้านล้านเหรียญที่ถูกเผาด้วยความช่วยเหลือของ Shibarium Solution Layer ที่ 2 ที่กำลังจะมีขึ้นนะคะ ความฝันชิบะในการเริ่มต้นราคาทางดาราศาสตร์ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการ ปัจจัยหนึ่งคืออัตราการเผาไหม้ ผลที่ตามมา Shibarium ซึ่งเป็นสารละลาย L2 ที่กำลังจะมีขึ้นมีเป้าหมายเพื่อช่วยในการเผาผลาญเหล่านี้ เมื่อพิจารณานะคะความสามารถของมันผู้เสนอบางรายคาดการอัตราการเผาไหม้ 5 ล้านล้านต่อเดือนนะคะชิบะนะคะเบซูนผู้มีอิทธิพลในชุมชนชิบะที่โดดเด่นได้เน้นย้ำถึงการคาดการณ์นี้ในทวิตล่าสุดนะคะเขาเรียกร้องความสนใจความจริงที่ว่าผู้ที่ชื่นชอบบางคนมองเห็นอัตราการเผาไหม้ 5 ล้านล้านชิบะต่อเดือนด้วยความช่วยเหลือของ Shibarium นะคะ เบซี่ยืนยันว่าปีนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการวิ่งวัวครั้งใหญ่ของชิบะสมาชิกชุมชนคนอื่นๆแบ่งปันความรู้สึกเนื่องจากพวกเขาคาดหวังว่าจะมีการเปิดตัว Shibarium นะคะบล็อกเชนนะคะก็คืองานบล็อกเชน ในเดือนสิงหาการเพิ่มขึ้นของราคานะคะอย่างมากสำหรับชิบะจะต้องมีอัตราการเผาไหม้เพิ่มขึ้นอย่างมากที่อุปทานหมุนเวียนในปัจจุบันชิบะนะคะอยู่ที่ 579.1 ล้านล้านโทเค็นจะใช้เวลาประมาณ 5 ปีในการเผาครึ่งหนึ่งของอุปทานของชิป นะคะของสินทรัพย์หาก Shibarium เผาโทเค็น 5 ล้านล้านโทเค็นต่อเดือน ในขณะที่สมาชิกชุมชนส่วนใหญ่เชื่อว่านี่เป็นเหตุการณ์สำคัญที่น่าประทับใจแต่บางคนยังคงไม่ตื่นเต้นเนื่องจากระยะเวลาที่ต้องใช้ในการเผาส่วน นะคะส่วนสำคัญของอุปทานหมุนเวียนของสินทรัพย์นะคะ 5 ล้านล้านชิบะเผาต่อเดือนเป็นไปได้อย่างไรนะคะณเวลาปัจจุบันอัตราการเผาชิบะอยู่ที่ 91.67 ล้านโทเค็นต่อวันเพิ่มขึ้น7นะคะ 7.32 7,329 พันใน เปอร์เซ็นต์นะคะในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาหากยังคงรักษาอยู่นะคะอัตราการเผาไหม้ในปัจจุบันนี้แปลเป็น 2.75 พันล้านโทเค็นต่อเดือนและ 33 พันล้านต่อปี จากตัวเลขปัจจุบันอัตราการเผาไหม้ของชิบะจะต้องเพิ่มขึ้น 212,665% เพื่อให้ถึง 5 ล้านล้านโทเค็นต่อเดือน แม้ว่าจะมีความเห็นเป็นเอกฉันท์ว่า Shibarium สามารถช่วยเร่งการเผาผลาญได้แต่ก็ยังต้องดูต่อไปว่าเขตของความช่วยเหลือจะถึงขีดนี้หรือไม่นะ Solution Layer 2 ที่กำลังจะมาถึงจะเผาโทเค็นชิบะด้วย 70% ของค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมพื้นฐาน ความสำคัญของการสนับสนุนแคมเปญการเผาไหม้จะขึ้นอยู่กับอัตราการยอมรับเป็นส่วนใหญ่นอกจากนี้จำนวนโครงการที่สร้างบนเครือข่ายยังสามารถระบุได้ว่าชิบะเผาผลาญได้มากน้อยเพียงใด ชุมชนได้แอบดูส่วนต่อประสานการเผา Shibarium เมื่อ 2 เดือนที่แล้วแม้จะมีโอกาสนะคะ แต่ผู้สนับสนุนบางคนยังคงสงสัยว่ามีการ burn โทเค็น 5 ล้านล้านต่อเดือน โดยมองว่าเป็นความคิดเพ้อฝันไม่น่าจะเป็นไปได้อย่างมากที่จะเห็น Shiba เผาโทเค็น 5 ล้านล้านโทเค็นต่อเดือนอย่างไรก็ตามความเป็นไปได้นั้น ไม่สามารถปฏิเสธได้ทั้งหมดจำได้ว่าก่อนหน้านี้ Shiba หัวหน้าผู้พัฒนาคุซาม่าเน้นย้ำว่าการเผาไหม้เพียงอย่างเดียวไม่สามารถส่งผลกระทบต่อราคา Shiba ได้อย่างมีนัยสำคัญดังนั้นนักพัฒนานิรนามจึงเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการใช้ Utility Shibarium ยังมีความพยายามที่จะแนะนำสิ่งนี้นะคะนี่ก็คือข่าวแรกค่ะ เราไปดูข่าวนี้ต่อค่ะ ข่าวนี้พูดถึง Shibarium 1 ดอลลาร์การเผาไหม้ นะคะ111ล้านล้านดอลลาร์นะคะ แต่เป็นข่าวเมื่อ นะคะผ่านมาแล้วดิฉันจะข้ามไปค่ะ เรามาดูข่าวนี้ค่ะนะคะ Ethereum นะคะ Bridge นะคะของ Shibarium Blockchain ใช้งานได้จริงสำหรับการทดสอบเนื่องจาก Shiba พยายามปลด นะคะปลด แท็กเหรียญมีม Shiba ซึ่งเดิมเป็นมีม coin กำลังกลายเป็นคู่แข่งบล็อกเชนที่จริงจังด้วยการเปิดตัว Shibarium เครือข่าย Layer 2 จะใช้โทเค็น Bond Tax SHIB แล้วก็ Rich สำหรับแอปพลิเคชันที่สร้างขึ้นบนบล็อกเชนซึ่งสามารถเพิ่มราคาโทเค็นเหล่านี้ได้ตามความต้องการที่เพิ่มขึ้น สะพานเชื่อมระหว่าง Layer 2 ของบล็อกเชน Shiba และ Ethereum ที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้ เปิดให้ใช้งานจริงสำหรับทดสอบสาธารณะทำให้ผู้ใช้สามารถโอนโทเค็นระหว่าง 2 เครือข่ายได้ นักพัฒนากล่าวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะในขั้นตอนสะพานจะให้ผู้ใช้ถ่ายโอนโทเค็น Ethereum นะคะ Testnet ไปยัง Shibarium ซึ่งมีกำหนดจะเริ่มดำเนินการในเดือนหน้าตามคำกล่าวของหัวหน้านักพัฒนาคุซาม่าการโอนแต่ละครั้งคาดว่าจะใช้เวลาสูงสุดไม่เกิน 30 นาทีและณวันศุกร์สิ้นสินทรัพย์จริงไม่ได้รับการสนับสนุน Layer 2 หมายถึงชุดของระบบนอกเชนบล็อกเชนแยกต่างหากสร้างขึ้นบนโปรโตคอล Layer 2ช่วยลดปัญหาคอขวดด้วยการปรับขนาดข้อมูล พวกเขารวมธุรกรรมนอกเครือข่ายหลายรายการไว้ในธุรกรรมชั้นเดียว 1 ซึ่งช่วยลดภาระข้อมูลและค่าธรรมเนียม Doge DAO ซึ่งเป็น องค์กรปกครองตนเองแบบกระจายอำนาจดำเนินการและควบคุมโดยผู้ถือโทเค็นจะเริ่มดำเนินการเมื่อ Shibarium เปิดใช้งานจริงและจะใช้เป็นเงินทุนสำหรับโครงการที่ 3 ที่สร้างบนบล็อกเชน Testnet ได้ให้ ได้เห็นกิจกรรมที่มีความหมายในช่วงเดือนที่ผ่านมา โดยมีธุรกรรม 27 ล้านรายการจากกระเป๋าเงิน 16 ล้านใบ ณ เดือนกรกฎาคม ซึ่งบ่งชี้ถึงความต้องการที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วสำหรับเครือข่าย เราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะ ข่าวนี้พูดถึง Shibarium นะคะ เคลื่อนความร้อนในฤดูร้อนหรือแค่อากาศ ในขณะที่กระแสซัมเมอร์ของ Shibarium กำลังสร้างความตื่นเต้น ทีมชิบะยังคงเติมความตื่นเต้นให้กับโครงการ Shibarium โดยไม่เปิดเผยวันเปิดตัวที่แน่นอนนะคะในขณะที่ความคาดหวังนะคะ Shibarium นะคะทวีความรุนแรงขึ้นทีมงานโครงการได้กระตุ้นความตื่นเต้นฤดูร้อนของ Shibarium แม้ว่ายังนะคะมีความคลุมเครือเกี่ยวกับวันเปิด อย่างไรก็ตามหากไม่มีวันเปิดตัวที่ยืนยันก็ไม่ชัดเจนว่าความตื่นเต้นนี้จะส่งผลให้การยอมรับและการใช้งาน Shibarium ประสบความสำเร็จหรือไม่ ตามรายงานนะ U Today Base นะคะ Base Shibarium Beta Bridge ของ Shibarium ซึ่งเป็นโซลูชันเครือข่ายใหม่ได้รับการเผยแพร่สำหรับการทดสอบสาธารณะแล้ว ลูซี่ผู้มีอิทธิพลโดดเด่นในชุมชนชิบะประกาศพัฒนาโดยเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการเฝ้าระวังและการตรวจสอบความถูกต้องเมื่อเชื่อมโยงกับกระเป๋าเงินกับเว็บไซต์ใดๆ ในขั้นตอนนะคะในขั้นตอนสะพานจะอนุญาตให้ผู้ใช้โอนโทเค็น Ethereum Testnet ไปยัง Shibarium โดยการทำธุรกรรมแต่ละครั้งจะใช้เวลาไม่เกิน 30 นะคะการประกาศของลูซี่สอดคล้องกับคำใบ้ล่าสุดของชิบะว่าพวกเขากำลังทำอาหาร หัวหน้าทีมพัฒนาคุซาม่าบอกใบ้ว่า Shibarium มีกำหนดเปิดตัวในเดือนหน้า แม้ว่ายังคงระบุว่าวันที่ชัดเจนไม่ได้ก็ตามอย่างไรก็ตามชุมชนชิบะยังคงกระตือรือร้นเกี่ยวกับการเปิดตัว Shibarium ซึ่งเป็นโซลูชัน Layer 2ของ Shibarium ที่กำลังจะมาถึง เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาคุซาม่าโพสต์บน เทเลแกรมเกี่ยวกับการ ปิดเสียงห้องเพื่อประโยชน์ในการโฟกัส โดยเน้นย้ำถึงการมุ่งเน้นที่เข้มข้นในของทีมโครงการนะคะนี่ก็คือข่าวนี้นะคะเราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะ ข่าวนี้พูดถึง Shibarium พบกับนะคะ Utility นะคะแลนด์มาร์คใหม่ในการเปิดเผย ETH Breaking นะคะอันยิ่งใหญ่นะคะ Shibarium บรรลุเป้าหมายสำคัญนะชิบะ Layer 2 Testnet Shibarium Beta นะคะ Trustplanet ก้าวไปสู่เป้าหมายใหญ่นะคะที่ยอดเยี่ยมซึ่งอาจชี้ให้เห็นถึงความต้องการและประโยชน์ของมันนะคะ ในจุดสังเกตใหม่สำหรับเครือข่ายทดสอบ Shibarium นะคะ Shiba Layer 2 ธุรกรรมทั้งหมดที่ประมวลผลได้ทำลายสถิติ 33 ล้านครั้ง จากข้อมูลของ PassPay Scale ขณะนี้ Shibarium Testnet ได้ประมวลผลธุรกรรมไปแล้ว 33 ล้านกว่ารายการนับตั้งแต่เปิดตัวแต่ 11 มีนาคมจำนวนบล็อกทั้งหมด 1 ล้านกว่า ในขณะที่มีที่อยู่กระเป๋าเงินประมาณ 17 ล้านกว่าลูซี่ เจ้าหน้าที่ระบบนิเวศชิบะประกาศเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมา Shibarium Beta Bridge นะคะพร้อมใช้งานสำหรับการทดสอบสาธารณะแล้วเธอเตือนผู้ใช้ให้ระวังการใช้สินทรัพย์จริงเนื่องจากนะคะ Bridge กำลังอยู่ในช่วงเบต้า ตามเอกสาร Shibarium สะพาน Shibarium นะคะเสนอสภาพแวดล้อมการทำธุรกรรมแบบนะคะ2ทิศทางระหว่าง Shibarium Ethereum นะคะนี่ก็คือข้อมูลชิบะยังคงสร้างนะคะลูซี่เจ้าหน้าที่ระบบนิเวศนะคะชิบะดึงดูดความสนใจในทวิตล่าสุดถึงความสนใจชิบะยังคงสร้างต่อไปแม้ว่าสภาวะตลาดจะไม่เอื้ออำนวยชิบะในหมีสร้างขึ้นเพื่อผลิดอกผลในกระทิงลูซี่เขียนหลังจากระบุความสำเร็จและความร่วมมือมากมายในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา ซึ่งรวมถึงชิบะโอชิปที่วางจำหน่ายในเดือนตุลาคม นี่ก็คือข้อมูลนี้เราไปดูข้อมูลนี้ต่อข้อมูลอื่นต่อค่ะชิบะนี่คือรายงานของการเปิดตัวที่กำลังจะมีขึ้นในระบบนิเวศของชิบะ ระบบนิเวศชิบะกำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่อง โดยมีการประกาศการพัฒนาใหม่ๆเพื่อช่วยเพิ่มราคาของชิบะ แม้ว่าหลายโครงการจะเปิดตัวไปแล้ว แต่ยังมีอีกหลายโครงการที่ยังไม่เปิดตัว การเคลื่อนไหวดังกล่าวทำให้นักลงทุนชิบะตื่นตัวเนื่องจากชุมชนมีสิ่งที่ต้องระมัดระวังอยู่เสมอ ระบบนิเวศชิบะแทบไม่หยุดนิ่งเนื่องจากนักพัฒนามีแผนงานที่ยาวไกลเพื่อพัฒนาโอกาสของชิบะนะคะเราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะชิบะโทเค็นบอลจัมเมื่อชิบะบรรลุเหตุการณ์สำคัญ Utility Shibarium คาดว่าจะพุ่งสูงขึ้นโทเค็นแก๊ส Shibarium Bond เพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาในขณะที่เขียนนะคะบอนชิบะซวมนะคะสวมนะคะเพิ่มขึ้น 6% ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา สิ่งนี้ยังคงมีความสำคัญ เนื่องจากสกุลเงินดิจิตอลส่วนใหญ่โพสต์กำไรเล็กน้อยจากการตัดสินใจอัตราดอกเบี้ยของเฟดล่าสุดชิบะพุ่งขึ้น 0.28% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา การพุ่งสูงขึ้นของราคาบอนด์เป็นไปตามระบบนิเวศชิบะบรรลุเป้าหมายสำคัญ 2 ประการ ประการแรกสะพาน Shibarium Ethereum เปิดตัวสำหรับทดสอบสาธารณะ ประการที่ 2 ชิบะได้รับเครื่องหมายถูกสีทองใหม่ในบัญชี X ชิบะ ลูซี่เจ้าหน้าที่ระบบนิเวศชิบะพึงประกาศ เปิดตัวสะพานเชื่อม Shibarium Beta สำหรับทดสอบสาธารณะ ลูซี่พูดพาดพิงถึงสะพาน Shibarium เมื่อปลายเดือนเมษายนโดยบอกว่าสะพานนี้ยังใช้งานได้บางส่วนนะคะนี่ก็คือข้อมูลคล้ายๆกันนะคะ เราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะ ข่าวนี้พูดถึงชิบะ กรณีการใช้งานจริงที่จะเปิดตัวในการประชุมสูงสุด ข่าวนี้เป็นข่าวที่ผ่านมาแล้วนะคะ ขออนุญาตข้ามไปค่ะ การเปิดตัว Shibarium เพิ่มโอกาสให้ Shibarium เรียกคืน ATH นะคะก็ 04 ตัว 8845 ดอลลาร์ มันจะเป็นไปได้หรือไม่ ชิบะสามารถเพิ่มโอกาสในการเรียกคืนจุดสูงสุดตลอดกาลก่อนหน้านี้ที่ 04 ตัว 8845 ดอลลาร์ ด้วยความช่วยเหลือของ Shibarium แต่ขอบเขตของการสนับสนุนนี้ยังไม่ชัดเจน ชิบะเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในตลาดคริปโต อย่างไรก็ตามชิบะพยายามที่จะฟื้นโมเมนตัมหลังจากการลดจากระดับสูงสุดตลอดกาลนะคะ 04 ตัว 8845 ดอลลาร์ในเดือนตุลา 21 นะคะ ลดลง 90% จากจุดสูงสุดในขณะที่เขียน การพัฒนาระบบนิเวศเช่น Shibarium ได้กระตุ้นการมองโลกในแง่ดีอีกครั้ง ผู้เสนอแนะนำว่าการเปิดตัว Shibarium สามารถเพิ่มโอกาสชิบะในการเรียกคืน ATH อย่างไรก็ตามวัตถุประสงค์หลักของ Shibarium คือการปรับปรุงความสามารถในการปรับขนาดและความเร็วในระบบนิเวศชิบะ Shibarium จะเป็นประโยชน์ต่อ Shibarium ชิบะอินุอย่างไร ในฐานะโซลูชันปรับขนาด Layer 2สำหรับระบบนิเวศชิบะ Shibarium มีเป้าหมายที่จะแนะนำคุณประโยชน์หลายประการ เหล่านี้รวมถึงลดค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรม Shibarium จะลดค่าธรรมเนียมนะคะน้ำมันสำหรับธุรกรรม ชิบะทำให้ผู้ใช้เข้าถึงได้ในราคาย่อมเยามากขึ้น สิ่งนี้จะส่งเสริมกิจกรรมและการยอมรับชิบะในโทเค็นอื่นๆในระบบนิเวศมากขึ้น กลไกการเผาไหม้ของชิบะ Shibarium จะแนะนำกลไกที่จะ burn ส่วนหนึ่งของโทเค็นชิบะสำหรับทุกธุรกรรมแบบเครือข่าย สิ่งนี้จะลดการจัดหาชิบะเมื่อเวลาผ่านไปทำให้เกิดภาวะเงินฝืดที่อาจเพิ่ม มูลค่าและความขาดแคลนธุรกรรมที่เร็วนี้ Shibarium พยายามที่จะเพิ่มความเร็วและปริมาณการทำธุรกรรมนะคะประสิทธิภาพที่ดีขึ้นการพัฒนาระบบของชิบะ Shibarium จะส่งผลกระทบต่อราคาชิบะอย่างไร Shibarium ไม่ใช่ตัวเร่งปฏิกิริยาแบบปั๊มและทิ้งสำหรับชิบะเนื่องจากวัตถุประสงค์หลักนะคะนอกเหนือไปจากการเพิ่มของราคาชิบะ คาดว่า Shibarium จะส่งผลดีต่อราคาชิบะเนื่องจากจะช่วยจัดการกับความท้าทายและข้อจำกัดหลักหลายประการที่ขัดขวางการเติบโตของมัน ด้วยการปรับปรุงความสามารถในการปรับขนาดความเร็วต้นทุนและประสิทธิภาพของธุรกิจชิบะนั้น Shibarium จะทำให้ชิบะมีความน่าสนใจและแข่งขันได้มากขึ้นในตลาดคริปโต นอกจากนี้การแนะนำกลไกการเผาจะช่วยลดปริมาณของชิบะเมื่อเวลาผ่านไป แนวโน้มนี้จะสร้างแรงกดดันภาวะเงินฝืดสำหรับการเพิ่มมูลค่าและความต้องการ Shibarium จะเพิ่ม utility และความหลากหลาย Shibarium และโทเค็นระบบนิเวศที่ผ่านระบบแอปค่ะ ปัจจัยทั้งหมดจะช่วยให้ชิบะฟื้นคืนนะคะแรงผลักดันและเรียกคืนราคาสูงเป็นประวัติการได้ในอนาคตอันใกล้นะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เขามีการวิเคราะห์นั่นเองนะคะนี่ก็คือข่าวสารสำหรับชิบะในวันนี้ค่ะ ถ้าอ่านภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรผิดพลาดต้องขออภัยนะคะ คลิปนี้ก็คงแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะนะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่มาติดตามและคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะคะ วันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ค่ะดิฉันจะปิดด้วยคำเตือนท้ายคลิปนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ อย่าลืมร่วมแสดงความคิดเห็นและนะคะกดไลค์ถ้าชอบคลิปนี้ค่ะ และก็ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ